ไปกินข้าวปุ้นน้ำนัว
อื้อฮือ
มีเสน่ห์ครับเพราะว่าเป็นข้าวปุ้นนั้นสูตรเด็ด ของพี่น้องชาวเวียดนามและก็ปัจจุบันนี้เป็นพี่น้องชาวภูไทยบรรพบุรุษเป็นคนเวียดนามอยู่ที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมถือว่าเป็นหนึ่งเดียวถ้าไปอำเภอเรนูนครหรือไปจังหวัดนครพนมนี่ต้องไปกินให้ได้นะครับราคาก็ถูกถูก
ค่ะ
อย่างที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมเห็นภาพนะครับอันนี้ใครไปที่เรนูนครจะต้องไปสักการะครับก็คือว่าพระธาตุเรนูนครดูภาพมุมสูงสิครับความอุดมสมบูรณ์ของพี่น้องตรงนี้
สวย โอ้โฮ
อยู่กันมายาวนานนะเพราะฉะนั้นความร่มรื่นไม่ต้องห่วงนะครับวิถีชีวิตพี่น้องประชาชนเป็นคนชนบทครับแต่ที่บอกว่าเป็นเสน่ห์มากที่สุดคือไปตรงนี้ครับนอกจากไหว้พระธาตุแล้วยังไปลำลึกถึงครูบาต่างๆนะครับที่เป็นบรรพบุรุษนะของที่บอกว่ากู้บ้านกู้เมืองให้กับพี่น้องชาวเวียดนามแต่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเราบุกเข้าไปที่ร้านข้าวปุ้นหรือร้านขนมจีนชื่อดังครับของคุณป้าปัจจินคันธจันทร์คุณป้าอายุหกสิบแปดปีแล้วครับคุณป้านี่นะชาวบ้านเรียกติดปากว่ายายจินยายจินครับกำลังทำเมนูสุดเด็ดให้ท่านผู้ชมดูเลยนี่เป็นข้าวปุ้นครับหรือขนมจีนแต่
อ้อ
บีบด้วยมือสดๆนะครับจานต่อจานที่เห็นภาพนี้ก็คือใส่แพ็คใส่แพ็คใส่แพ็คไปเรียบร้อยถ้าจะนั่งกินตรงนี้ก็ได้หรือจะเอากลับบ้านก็ได้ความสวยแล้วก็ความอร่อยอยู่ที่ไหนครับเสน่ห์ครับคุณยายจินบอกเลยนะครับว่าขนมจีนที่นี่ทำจากแป้งข้าวเหนียวแบบเนื้อเนื้อแน่นๆของพี่น้องชาวชุมชนในชนบทภาคอีสานครับเอาเสิร์ฟด้วยข้าวปุ้นน้ำอะไรบ้างมีอยู่สามน้ำครับ
อืม มีอะไรคะ?
ก็คือว่าน้ำยาหรือน้ำนัวภาษาอีสานนะครับนี่นะแล้วก็น้ำกะปิแล้วก็ก็น้ำปลาร้าครับโอ้โหน้ำนัวที่ว่านี้เริ่มต้นเท่าไหร่ครับสิบบาทเท่านั้นเองถึงยี่สิบบาทจะมีไข่ด้วยนัวไหมครับดูน้ำก็ได้แล้วที่น่าสนใจเป็นเสน่ห์ก็คือว่าผักครับ
อุ๊ย
ผักไม่ว่าจะเป็นผักสดหรือผักลวกก็ได้เอามาจิ้มครับราคาเท่านี้เต็มปากเต็มคำโดยเฉพาะภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นการส่งเสริมโดยนะคนในจังหวัดนั่นเองนะครับบอกว่าพี่น้องอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เรนูนครนั้นบรรพบุรุษนะครับก็คือว่ามาจากเวียดนามเยอะครับเพราะฉะนั้นจะหน้าตาสวยผิวก็ขาวผิวก็สวยอยู่แล้ว
อ๋อ โอ้โฮ
ปัจจุบันเรียกนะเรนูนครว่าเป็นถิ่นภูไทยเพราะฉะนั้นพี่น้องตรงนี้เป็นเอกลักษณ์นะครับถิ่นภูไทยการแต่งเนื้อแต่งกายนี่ก็รู้ว่าเป็นยังไงบ้างเห็นไหมครับเสื้อของปาจินใส่ก็เป็นเสื้อแบบภูไทย
ค่ะ
เป็นเอกลักษณ์นะครับถ้าไม่ได้กินก็แล้วแต่นะครับจะถือว่าไปไม่ถึงที่เรนูนคร
อืม
แต่โอ้ยอ้าวผมอยู่ที่ทางภาคเหนืออยู่จังหวัดเชียงใหม่โน่นผมอยู่ภาคใต้สุดนะครับอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้สุดจะได้กินอย่างไร ตอนนี้มีแพคเกจิ้งครับทำเป็นแบบแห้งเรียบร้อยนะครับออกมาส่งทั่วประเทศสมมติว่าอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับได้รับเรียบร้อยนะครับต้มน้ำร้อนขึ้นมานะครับลวกไปปั๊บนะครับก็เส้นก็ออกมาก็เหมือนเดิมนุ่มหนึบหนับเหมือนเดิมโอ้มีโอกาสต้องแวะไปทานนะครับอืม
อ๋อ เออ โอ้โฮ เข้าใจทำนะคะ
เออ